สวัสดีค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะพามาตัดหน่อไม้นะ ฝนตกแล้วนะ ก็เริ่มมีหน่อไม้ขึ้นมานะคะ ตอนนี้เราก็มาตัดดูตัดว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะ อันนี้เป็นพันธุ์กิมซุงนะคะ พอได้น้ำก็จะมีหน่อให้เราตลอด นี่กำลังอ่อนๆเลย เมื่อกี้สแกนแล้วโอเคได้เยอะอยู่รอบนี้ อันนี้ก็ทำได้หลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะต้มจืดกระดูกหมูหรือจะเอาไปทำแกงเปิดกำลังอ่อนเลย อืม เราปลูกไว้หลายกอนะ ก็ไม่ได้มาบริหารจัดการนานแล้ว ค่อนข้างจะรก แล้วก็มดแดงเยอะด้วยที่สำคัญ นี่โดนกัดไป นี่อันนี้ใช้ได้ไหม เล็กจัด จิ๋ว จิ๋วไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณเจ็ด เจ็ดแปดกอนะ ก็รกเหมือนกัน เราต้องปีหนึ่งได้เคลียร์สักที แต่นี่รู้สึกจะเกินปีแล้ว นี่ อันนี้ ถ้าให้น้ำเขาตลอดเนี่ย เราก็จะได้หน่อกินตลอดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าช่วงหลังนี่เราไม่ได้ต่อสายท่อน้ำมาทางเส้นหลังนี่นะ ก็เลยรอน้ำฝน อันนี้ก็กำลังเลยนะคะ กำลังใช้ได้เลย แต่ด้านนู้นอาจจะมีบางอันที่ใหญ่ไป อันนี้ก็ค่อนข้างจะโตไปหน่อยเนาะ แต่ก็ใช้ได้นะ เออ ยังอ่อนอยู่ อันนี้ก็จะ เราก็ต้องไปปลอกอีกอะค่ะ รอบหนึ่งที่มาตัดก็ช่วงนี้ก็เว้นระยะนะคะ สองสัปดาห์มาตัดก็ได้ทีหนึ่ง เป็นเข่งเหมือนกัน อืม นี่นะคะ โอเค คลิปนี้ก็คงจบลงด้วยเพียงเท่านี้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ